ก็มาต่อกันที่จังหวัดนครพนมค่ะ ที่จังหวัดนครพนมได้นำแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะของกระทรวงมหาดไทย โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการทำให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็ยั่งยืน โดยการจัดระเบียบให้มีระบบจัดการแล้วก็กำจัดขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้านอื่นๆก็มีแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะนะคะเพื่อสนับสนุนให้กับประชาชนได้มีการคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือน เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดนครพนมด้วย แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามนะคะหรือว่า Change for Good ทำให้เกิดธนาคารขยะในทุกที่อย่างเป็นรูปธรรม จึงได้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยสี่ แห่งของจังหวัดนครพนมค่ะมาร่วมกัน Kick-Off การขับเคลื่อนธนาคารขยะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ทางด้านนายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้กล่าวว่า จังหวัดนครพนมมุ่งขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในการขับเคลื่อนธนาคารขยะเพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ร่วมกับองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทยประกาศจุดยืนในการเสริมสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบเดียวนี้เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับประชาชนคนไทยโดยมีอธิบดีผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและภาคีเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยร่วมเป็นหุ้นส่วนการพัฒนาร่วมกับองค์การสหประชาชาติค่ะ